ยืดขาไปมามาพร้อมกันมายืดขาตรงไปสิ
ยืดขาตรงแบบ
จะให้ขับผีออกหรือเปล่าเออ เป็นอะไรปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน เอาเคาะแล้วนะ เดินดูโล่งไหม เดินดูเอาเคาะนะ เดินดูโล่งไหม เป็นยังไงโล่งยัง ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสัมภาษณ์หน่อยสิสินแส
ก็แปดสิบ
เอาเป็นอะไรมา มาหันหลังมา เอาเดินดูเดินดูโล่งไหม
หนูปวดตรงนี้ค่ะ
อืม เอาเดินดู เป็นไง ศูนย์ถึงร้อยร่างกายเราดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่นะ เออดีแล้วเจ็ดสิบก็เยอะแล้วเนาะ ไปทำบุญนะเออช่วยฟรีหรือเปล่า จ้ะให้โชคดีขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะเอ้าจะเคาะแล้วนะดูไอ้จุดที่เรา ผีสิงหรือว่า โดนคุณไสยอ่ะที่ทำให้ร่างกายมันปวดมันเจ็บอ่ะใช่ไหม ถ้ามันโล่งมันเบาบอกผมด้วยนะเออ
มันไม่ไหวจะล้ม
เอ้าเดินดู โล่งหรือยัง ดูสิ
ยืนสักพัก ก็ยืนสักพักหนึ่ง ยืนสักพักหนึ่ง
เป็นยังไงคุณพี่ใส่แว่นเป็นยังไงศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วหันไปทางนู้น
แปดสิบค่ะ
เออช่วยฟรีเปล่า
ฟรีค่ะ
เอ้าพี่เสื้อน้ำตาลโล่งหรือยัง ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบค่ะ
ช่วยฟรีหรือเปล่า
ช่วยฟรีค่ะ
เอาสินแสช่วยถามด้วยเนาะ เอ้าไหนสินแสลองถามดูที่ถามแบบผมเนี่ย
ยังเจ็บตรงนี้อยู่ค่ะ เจ็บยังแข็ง
เจ็บเดี๋ยวเข้าไปซ้ำเลยค่ะ เอาเดินเดินเข้าไป
คืออะไร ตรงอื่นเราโล่งหรือเปล่า
ดีขึ้นมาหน่อยแล้วค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ดีขึ้นมาอีกสองอีกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ก็เป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เคาะให้แล้ว นั่งได้เปล่า เออมา เดินมา เป็นอะไรมา
คือ หมอเขาบอกว่า เป็นที่ไปเอ็กซเรย์มาเขาบอกว่ากระดูกมัน เสื่อมไอ้หมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วก็ทับเส้นประสาท แล้วก็บอกว่าทำให้กระดูกมันตีบ อะไรอย่างเงี้ย
ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน
คือมันชอบตรงนี้เนี่ยตรงก้นกบ มันจะปวดแล้วตอนนี้ก็คือมันจะชาเล้าลงตรงต้นขา
เอาผมไม่ใช่หมอนะผมจะทำพิธี ไล่ผีแก้คุณไสยให้รู้เรื่องหรือเปล่า
ชาเล้าตรงต้น
ฟัง
ขาค่ะ
ผมไม่ใช่หมอนะผมจะทำพิธีไล่ผีแก้คุณไสยให้รู้แล้วใช่ไหม รู้หรือเปล่า
มันปวด
ผมจะเคาะให้นะ ถ้าผลเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังเนาะ เอ้าเดินกันแล้วเดินขึ้นไปลุกเดิน เอาสัมภาษณ์ศูนย์ถึงร้อยมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่เดี๋ยวผม
ฮัลโหล
ประมาณเจ็ดสิบ
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอาที่เหลือไปทำบุญไปซื้อ เทียนนะ สักร้อยหนึ่งถวายวัดนะวัดไหนก็ได้นะ
ซื้อเทียน
เออซื้อเทียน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 ไขนี่แหละนะ
เทียนร้อยหนึ่ง เทียนไขเล่มเล็กเล่มใหญ่
จ้าจ้าจ้า
เล่มใหญ่กับเล่มเล็ก
ได้หมดนะ
ไปถวายวัดไหนก็ได้
วัดไหนก็ได้
จอดแล้วก็
ร้อยบาทนะ
หาอ้อหน่อยเนาะ
ดี
จ้าสวัสดีค่ะ
ถ้าปลอดภัยเอาไปหมวกมาจากไหน